อีกสามเมืองเลยนะครับฮ่องกงก็ได้เรามาเที่ยวมาเก๊าก็ได้จูไห่เมืองจีนก็ได้นะครับ
โอ้ โอเคค่ะ
ไปไหมไปไหมไปจูไห่ไหมแต่กระเป๋าเราอยู่ฮ่องกงนะ
<laughs> เอ๊ะเราไม่ได้แวะจูไห่ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
โอเค
ทริปหน้าพี่
อ่านะฮะ ไม่งั้นเนี่ยพี่ต้องเขียนใบตมด้วยเพราะว่าถ้าเข้าแผ่นดินใหญ่ต้องใช้ใบตมต้องมีวีซ่าอ่านะครับแต่แต่แต่ช่วงนี้จีนเขาฟรีวีซ่านะฮะเที่ยวง่าย
<laughs> โอเค ค่ะ
ไม่ไม่มันต้องมันเริ่มแล้วนี่ให้ให้กรอกข้อมูลออนไลน์
สบาย อ่ามันลงทะเบียน ใช่มันต้องลงทะเบียนก็นี่แหละเพิ่งไม่นานวันสองวันนี้เองเพิ่งมีประกาศมานะครับนะแต่ตอนนี้เรามาเที่ยวมาเก๊าก่อนเนาะนะครับของเราของเราวันนี้ก็คือเป็น
โอเค
one day trip มาเก๊านะครับนะเที่ยวทุกจุดทุกไฮไลท์นะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของมาเก๊าด้วยนะครับนะเราไปกันแบบต้องบอกว่า private วี ไอ พี ก็ได้นะ เพราะว่าหกคนหกคนเองทีเนี้ยตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยผมคิดว่ารู้จักนนท์แล้วนะครับตอนนี้นนท์รู้จักชื่อสองท่านแล้วรู้จักพี่หญิงแล้วรู้จักอีตี้แล้ว
ค่ะ
ขอทราบชื่ออีกสี่ท่านนิดนึงครับคุณพี่คุณพี่นะเรียกพี่ดีกว่า
<chuckles>